สวัสดีครับผมช่างอั้มด่านซ้ายครับวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนสายคันเร่งเครื่องตัดหญ้ามิตซู T200 ครับเปลี่ยนแบบง่ายๆครับผมมาดูกันเลยครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับเอางานง่ายๆไว้ก่อนครับผม วันนี้เรียบง่ายๆครับผม เปลี่ยนแค่สายคันเร่งครับ งานเบาๆครับผมวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับผม อันแรกเราก็ถอดสายคันเร่งอันเก่าออกก่อนครับผม แล้วค่อยใส่สายคันเร่งใหม่เข้าไป ดึงออกมาเลยครับผม ตอนนี้สายคันเร่งมันขาดครับพอดีสายคันเร่งขาด เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสายคันเร่งแบบง่ายๆมาดูวิธีการเปลี่ยนเลยครับ ตัวนี้มิตซู T200 ครับรุ่นเก่าครับ วันนี้เจองานง่ายๆหน่อยครับผม สายคันเร่งขาดเปลี่ยนสายคันเร่งแบบไม่ง่าย แล้วก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมทุกอย่างครับไม่ยากครับผม เอา สิ่งเล็กๆน้อยๆมาฝากกันครับพี่น้อง วันนี้ไม่ได้ซ่อมเครื่องแต่เปลี่ยนแค่สายคันเร่งงานเบาๆครับวันนี้ มาดูกันเลยครับ แล้วก็ไล่เข้าไป ใส่เข้าไปเหมือนเดิม งานเบาๆครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม จะมีตัวล็อกอยู่ครับเราก็ใส่เข้าไปตัวล็อก ให้ตรงแล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมครับ ไม่ยากครับผม วันนี้เล็กๆน้อยๆก่อนครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ซ่อมครับผมเพราะว่า เขาเกี่ยวข้าวกันครับช่วงนี้ กำลังเกี่ยวข้าวกันแล้วก็ทำ ทำไร่กันครับกำลังเก็บผลผลิตกันครับยังไม่มีคนใช้เครื่องมากครับช่วงนี้ ก็เลยมีแต่งานเบาๆครับ เราก็มาถอดจุกคาบูออกครับ เราจะขันกองออกก็ได้นะครับแต่ถ้าเราไม่ขันกองเราก็ใช้มือแหย่เข้าไปขันจุกคาบู ด้านในออกได้ก็โอเคครับก็ขันออกมาก็จะใส่ได้เหมือนเดิมครับแต่ถ้าเรา ทำยังไม่ถนัดก็ถอดกองออกก่อนครับผมมันจะได้ขันง่ายครับ มันจะได้ใส่ง่าย แต่นี้ผมทำแบบลัดๆครับผมทำแบบง่ายๆ โอเคเราถอดลูกชักลูกลอยออกมาแล้วเราก็จะใส่สายคันเร่งตัวใหม่ ถ้าพี่น้องอยากทำง่ายก็ต้องถอดกองออกครับผมขันน็อตกองออกจะได้ขันง่ายแต่นี้ผมทำแบบ ลัดๆครับผมทำแบบง่ายๆ เราก็ใส่สายคันเร่งไปปกติเลยครับผม แล้วเราก็เอาไปใส่เข้าเหมือนเดิมขันให้แน่นเหมือนเดิม เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ลูกชักเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมครับผม ไม่ยากครับผมเปลี่ยนสายคันเร่งง่ายๆครับผม วันนี้เอางานเบาๆมาฝากกันครับผม วันนี้ยังไม่ได้ซ่อมครับ แค่แก้ไขกันไปเล็กน้อยครับผม เปลี่ยนสายคันเร่งเล็กน้อยครับผม แล้วก็เอาใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับแต่ถ้าอยากง่ายก็ถอดกองออกนะครับผมพี่น้อง วันนี้ผมทำแบบลัดๆครับผม จะได้ไม่มีปัญหาอะไรมากมายจะได้ง่ายๆครับผม ผมทำบ่อยแล้วครับมันก็เลยชินแล้วครับ ไม่ต้องถอดกองก็ได้ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ช่างอั้มด่านซ้ายครับผม ใช้งานได้ปกติครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับผม ใช้งานได้ครับผมโอเคครับช่างอั้มด่านซ้ายนะครับสวัสดีครับ